หัวหน้าครับที่ที่ประกาศที่ลพบุรีอะฮะ อันนี้เงื่อนไขยังไงที่จะเป็นนายกได้สองพันห้า
เงื่อนไขคือถ้า ประชาชนไว้วางใจเลือกพรรคภูมิใจไทย เยอะๆเวลา หาเสียงเราก็ต้องหาเสียงอย่างเต็มที่นะครับ
นี่มันทำให้ท่านนายกรัฐมนตรีรู้สึกแบบเอ๊ะ
ไม่หรอกผมไม่ได้บอกว่าจะมาเป็นวันนี้หรือเมื่อไหร่แล้ว ใช่ไหมก็ต้องก็ต้องหาเสียงก็ต้อง หานโยบายที่ดีๆนำเสนอพี่น้องประชาชน
เมื่อสักครู่ได้เจอท่านนายกได้ได้
เจอ
พูดคุยกันนะเรื่องนี้
คุยคุยคุย
ท่านนายกว่าไงคะ
อ๋อไม่ได้คุยเรื่องนี้สิคุยเรื่องงานสิ เรื่องเรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องการเมืองที่แต่ละพรรคก็ต้องไป ไปทำหน้าที่เมื่อวานก็ตั้งสามพรรค ที่ไปหาเสียงถูกไหมทุกพรรคก็แสดงความพร้อม เราจะเป็นพรรคการเมืองเราก็ต้องมีความพร้อม
ตั้งตั้งเป้าไว้ยังไงครับเป็นเป็นระดับเป็นระดับหนึ่งเลยหรือเป็นแค่เป็นระดับหนึ่งในขั้วของรัฐบาลเก่า จำนวนเสียง
ก็เราก็ตั้งเป้า โดยการ ไปนำเสนอนโยบาย นะแล้วก็ แสดงถึงผลงานในช่วงที่เราได้มีโอกาสทำงานให้พี่น้องประชาชนได้ พิจารณานะครับ
แต่ถ้าเกิดจะค่ะ
คิดคิด คิดว่า
ใจเย็นๆยังยังยังไม่เลือกตั้งเร็วๆนี้หรอก
คิดคิดว่าถ้าจะเป็นตำแหน่งนายกนี่เสียงสสเนี่ยภูมิใจไทยน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่
เอาไว้ให้ถึงวันนั้นก่อน
มันต้องร้อยเสียงขึ้นไปนะคะ
อย่างที่ผมบอกกลับไปที่เดิมก็คือ จะตัดสินใจอะไรชัดเจน เย็นวันเลือกตั้งนั่นแหละ หลังจากที่เราเริ่มเห็นแนวโน้มของคะแนน เราก็รู้ตัวเองแหละว่าจะได้เป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้าน
ตอนนี้ภูมิใจไทยถือว่าเนื้อหอมที่สุดในบรรดาพรรคการเมืองทุกพรรคเหรอคะ
ทุกพรรคก็เนื้อหอมนะใช่ไหม พลังประชารัฐก็ไปเปิดตัวที่หนองคาย นะครับเมื่อวานเพื่อไทยก็ไปที่เชียงราย ก้าวไกลก็อยู่ในกรุงเทพภูมิใจไทยก็อยู่ที่ลพบุรี ทำไมต้องมาทัวร์ลงภูมิใจไทยอยู่คนเดียวแล้ว
ใครก็ย้ายซบเข้ามา
อืม
แต่ดูเหมือนว่าคนหลายคนที่แบบดูมีชื่อเสียงจะเข้ามาที่ภูมิใจไทยเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ตรงเนี้ย
อันนั้นก็เป็น นั่นก็เป็นสิ่งที่ เป็นแนวโน้มที่ดีสำหรับพรรคภูมิใจไทย
หัวหน้าครับคุณคุณประทวนลพบุรีพลังประชารัฐนี่ตอนนี้มาอยู่ภูมิใจไทยหรือยัง
เมื่อวานเปิดแค่สามเขตนะครับ เขตที่
ที่หนึ่ง
เขตที่สองที่สามที่สี่ เขตที่หนึ่ง
แล้วเขตที่หนึ่ง
ก็เดี๋ยวรอ
เห็นเห็นกับ
วันบอเวลานอ
เห็นกระแสว่าจะเป็นของคนของพลังประชารัฐมาลงเขตหนึ่ง
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
หัวหน้าครับก่อนหน้านี้มีข่าวคุณพุทธิพงศ์ปุณกันจะมาอยู่ภูมิใจไทยนี่มีการมาพูดคุยอะไรหรือเปล่า
ก็พี่บีกับผมก็เพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้ว เพื่อนกันตั้งแต่รุ่นคุณแม่นะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เรื่องการหารือกันนะครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดา ถ้า มีโอกาสที่ดี พรรคภูมิใจไทย กับท่าน พุทธิพงศ์เกิด มีอะไรที่แบบทำงานด้วยกันร่วมกันได้ เราก็ เราก็อ่อนอยู่ในกรุงเทพอยู่ใช่ไหม ถ้าเรามีคนที่ มีความสามารถแล้วก็เข้าใจพื้นที่ ทุกอย่างก็เป็นไปได้หมดนะครับ เนี่ย
แต่ตกลงไปคุย
ก็ยังอยู่ในกระบวนการหารือกันอยู่
พูดคุย
พูดคุยกันอยู่
แสดงว่าคุณพุทธิพงษ์เข้ามาคุยจริงใช่ไหมคะ
มันปกติก็คุยอยู่แล้วไง เพราะเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
แต่มีแนวโน้มว่า
นะครับ
คุยเรื่องทำทำงาน
เรียกชื่อเล่นกันจนลืมชื่อจริงไปแล้วอ่ะ
อ่าแล้วแล้วแรงจีบ ไปยังนครปฐมคุณเดิมชัยกับตอนที่ทางภูมิใจไทยยังมีความพยายาม
อันนี้ไม่ทราบว่าข่าวมาจากไหน
ค่ะ
อันนี้ไม่ทราบว่าข่าวมาจากไหน ก็ยังยังไม่ได้มีอะไร ทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดนะครับ ตั้งแต่คุณประเดิมชัย คุณชัยยานั่นไปซะแล้ว แต่ก็ลูกชายก็รู้จักกันดี รู้จักกันทางด้านการเมืองทางด้านส่วนตัวครอบครัว นะ แล้วเรื่องฟุตบอลอีก ใช่ไหม ก็ทำ ทำ ทำหลายกิจกรรมร่วมกัน
คือหมายความว่ายังไม่ได้มีการชวนมาอยู่ภูมิใจไทย
ท่านชัยยาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะ รัฐมนตรีช่วยชื่ออะไรรู้เปล่า
อนุทิน
ชวรัตน์
อ๋อ
อืม
อืม
อ๋อ
ช่วงช่วงนี้พรรคการเมืองลงพื้นที่บ่อยๆนี่มันเป็นกระแสเกี่ยวกับเรื่องแปดปีของท่านนายกด้วยป่ะคะ
ไม่หรอกครับ มันโค้งสุดท้ายแล้วไง ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ใช่ไหมครับ มันก็ สภาชุดนี้ก็ หมดวาระในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมอยู่แล้วอะ ถ้าเรานับกันจริงๆ ก็เหลืออีกประมาณ ประมาณ เก้า เดือน นะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนก็จะต้อง อ่า เตรียมการในการเลือกตั้ง
ท่านอนุทินคะถ้าเกิดสุดท้ายแล้วแรงต้านท่านนายกแม้จะได้อยู่ต่อ ท่านพร้อมเป็นนายกแทนพลเอกประยุทธ์แล้วถ้าแรงต้านในสังคมมาเกิดขึ้นเยอะมากขึ้น
มันยังไม่เกิดนะครับ มันยังไม่เกิด แล้วก็ วันนี้รัฐบาลชุดนี้ ทำงาน เต็มที่ ทุกคนทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยใดๆทั้งสิ้น นะครับ แล้วก็ยังยังมีภาระที่จะต้องทำงานต่อไปมีเห็นไหมวันนี้ประชุมเอเปกปกติประชุมยาวขนาดนี้ไหมล่ะ ต้องเกือบสามชั่วโมงก็แสดงว่ามี เรื่องสำคัญสำคัญของประเทศที่เราจะต้องเตรียมตัวให้เป็นอย่างดีแล้วก็ต้องใช้ ความร่วมมือของ ทุกส่วนราชการในในในส่วนของรัฐบาลก็คือ ทุกกระทรวงต้องมา ให้ความร่วมมือเรื่องเอเปกเป็นเรื่องของชื่อเสียงของ ประเทศชาตินะครับอันนี้จะไปคิดเป็นการเมืองไม่ได้ อย่างที่ผมเรียนอยู่ที่นี่ก็เป็นลูกน้องท่านนายก เป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกอยู่ในสภาก็เป็น ลูกน้องพี่น้องประชาชนเป็นผู้แทนของประชาชนมันเราก็ต้อง อ่า ใช้ บทบาทของแต่ละ แต่ละบทบาทเนี่ยให้มันถูกต้องมาอยู่ที่นี่แล้วจะมาเล่นการเมืองมันก็ไม่ได้เพราะว่าต้องทำงานให้กับบ้านเมือง
ครับถามถึงวันที่สิบอะฮะในบทบาทสสหัวหน้าพรรคได้กำชับสสวางหลักยังไงฮะในเรื่องกฎหมายลูกเนี่ยฮะจะให้ล่มหรือ
ใช่ไหมครับ ก็ ก็ดู ดูการปฏิบัติของพรรคภูมิใจไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็อยู่ในสภา ครบถ้วน
บอกว่ากำชับ
ทุกอย่างมีมันก็มีสิ่งที่
ให้เข้าประชุม
มี มีจริยธรรมมีเอ่อ คือ มันจะ อยู่สภาแล้วไม่ไม่แสดงตนโดยที่ไม่มีเหตุ เหตุที่แบบโอ้โหคอขาดบาดตายเลยมันก็คงลำบากอ่ะ เราก็เราก็มีความเป็นตัวของตัวเราเองใน ในในระดับหนึ่งเรื่องรัฐธรรมนูญเราไปล้อเล่นไม่ได้
ภูมิใจไทยมีมติไหมคะว่าจะให้ร้อยหรือห้าร้อย
ภูมิใจไทยเราลงมติไปแล้วตั้งแต่แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ส่วนจะร้อยหรือห้าร้อยตรงนั้นมันเป็นเรื่องปลีกย่อยเพราะว่าอะไรเหรอเพราะว่าร้อยก็ต้องไปตีความห้าร้อยก็ต้องไปตีความ แล้วตรงไหนที่เป็นความการควบคุมของภูมิใจไทย ก็ ตรงส่วนตีความก็ต้องเป็นเรื่องของศาล แต่ส่วนเรื่องการทำตาม บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนั่นเป็นเรื่องของ พรรคภูมิใจไทยสมาชิกพรรคภูมิใจไทยเลือกที่จะทำตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญก็ตอนนี้ก็ยอมรับว่ามีมีบัตรเลือกตั้งสองใบ เราก็ต้องไปทำบัตรเลือกตั้งสองใบให้ดีที่สุดส่วนจะหารร้อยหรือหารห้าร้อยก็ กระบวนการมันก็ต้องตีความต่อให้โหวต ก็ต้องตีความ <laughs> ไม่โหวตก็ตีความ เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ปล่อยให้มันเป็นไปตาม ขั้นตอนนะครับ ไอ้จะกลับไปเป็นหนึ่งใบคงลำบากแล้วเพราะนั้นต้องไปแก้รัฐธรรมนูญ ผมคิดว่าเราก็คงไม่ไม่ไม่แก้เพราะมันอย่างที่บอกรัฐธรรมนูญไปเอาไป เล่นๆไม่ได้มันผ่านมาแล้วถึงแม้ถึงแม้สมัยก่อนอยากได้ใบเดียว ใช่ไหมแต่ก็ เปลี่ยนเป็นสองใบแล้วเปลี่ยนเป็นสองใบแล้ว นะ แก้ไขส่งลงพระปรมาภิไธยทุกอย่างหมดแล้ววันนี้จะกลับไปใบเดียวคงลำบากแล้วมั้ง ใครจะกล้าล่ะนะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับแหมไม่ถามเรื่องผีดัก
ขอบคุณครับ
รายอยู่ ชาวฝรั่งเศสที่เจอแถวแถวระยองจันทบุรีก็ พิสูจน์แล้วว่าผลเป็นลบไม่ได้เป็นฝีดาษลิงอาจจะเป็น โรคอื่นแต่ว่า จากการติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดก็ไม่มีใคร ติดเชื้อ
กรณีที่จะมีการเอาวัคซีนมาฉีดเนี่ยค่ะเราวางกลุ่มเป้าหมายกลุ่มจะฉีดกลุ่มไหนเป็นกลุ่มแรกคะ
เขาเขามีหลักอยู่อันนี้อยากจะให้ถามแพทย์แต่เท่าที่ได้ฟังคร่าวๆก็คือว่า บุคลากรการแพทย์ต้องต้องถ้า ในในพื้นที่ที่มีกลุ่มเสี่ยงก็ฉีด นะครับสองเนื่องจากไอ การระยะ ฟักตัวของเชื้อฝีดาษลิงเนี่ย มันใช้เวลานานเพราะฉะนั้น การฉีดวัคซีนไม่จำเป็นต้องเหมือนโควิดเจอใครก็ฉีดไปหมดอย่างนี้ไม่ใช่แต่ว่าฉีดเฉพาะผู้ที่ มีประวัติสัมผัส นะหรือแม้กระทั่งติดเชื้อแล้วก็ยังฉีดก็ยังทันนะครับในการที่จะสร้างภูมิคุ้มกัน อันนี้ อยากให้ ไปยืนยันกับแพทย์แต่นี่คือสิ่งที่ได้รับรายงานมาซึ่งมันก็โอเคในฐานะที่เป็น ผู้บริหารก็ถือว่าจำนวนวัคซีนที่ทางกรมควบคุมโรค ได้เตรียมไว้ก็น่าจะมีความเพียงพอต่อสถานการณ์
อืม
ถามอะไรต่อไหม
ไม่เอาแล้วครับ
โอเคดีแล้ว
พี่หนุ่มไปใต้เปิดตัว
เดี๋ยว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไร
เอาไว้พรุ่งนี้บ้าง
นะ
เดี๋ยวก็จะคิดถึง
พรุ่งนี้ไม่ถาม
เดี๋ยวไปกินข้าวขาหมูอ่ะ
ข้าวขาหมู ไปใต้ไปเปิดตัว
ฮะ เออ